หืมอืม อ้าวหาวซะปากกว้างเลย
รับออเดอร์ครับ
เออค่ะ ขอเออปอเปี๊ยะไก่กับเฟรนช์ฟรายค่ะ
ขอน้ำเปล่านะ
เหมือนกันค่ะ น้ำเปล่าอีกแก้วหนึ่ง
เออเดี๋ยวหนูมานะคะ
เราแทบคุยกันไม่ได้เลยเธอจะพาน้องมาทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้ชวนนะเธอน่ะตามมาเองต่างหากแล้ว
น่ารักดีนะแต่ว่า ชอบเจอมากไปหน่อยอะ
เดี๋ยวเธอถ้าว่าน้องฉันอีกแล้วก็ฉันจะ
ทำไมจะเอาแก้วฟาดฉันเหรอ
เปล่าฉันจะขว้างแก้วลงพื้น
โอ้โหโรแมนติกจัง
ถ้าเล่นเสร็จแล้วก็พูดเรื่องสำคัญสักทีคิดอะไรได้บ้างไหมฮะ
พระเจ้าสร้างสมองให้เธอด้วยไม่ใช่เหรอเธอก็คิดสิ
เออนะ ยังไงซะฉันก็จะเลือกสวมแหวนแต่งงานจากมือยุพราชคนเดียวเท่านั้น
ฉันไม่เข้าใจนะ ทำไมผู้ผู้หญิงถึงได้อ่อนไหวกันนักเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ยไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เหรอ
เรื่องอะไรของเธอเรื่องแค่นี้ก็เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว
นายไปอยู่ไหนมาฮะเขาว่ากันถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ของแหวนบนนิ้วเพราะว่าเส้นเลือดใหญ่มันส่งตรงไปหาที่หัวใจยังไงล่ะไม่เคยได้ยินเหรอยุพราชถึงต้องเป็นคนแรกที่สวมแหวนแต่งงานให้ฉัน
โอ้โอ้ โรแมนติกจังเลย ช่างเถอะ เอาเรื่องที่ไหนมาพูดก็ไม่รู้ เพี้ยนไปหมดแล้ว
ไม่ได้เพี้ยนย่ะ
อ๋อ
ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ
อะไรล่ะที่ดีๆนะ
ก่อนที่จะแต่งงานฉันจะเรียกยุพราชไปที่วัดและขอให้เขาสวมแหวนให้กับฉันยังไงล่ะแล้วถ้าเราสวมแหวนให้กันต่อหน้าพระเจ้าทุกอย่างก็จะลงตัวยังไงล่ะ perfect สุดๆเลยตื่นเต้นจังอยากให้พรุ่งนี้มาถึงเร็วๆจังเลยอยากแต่งกับยุพราชแล้ว
เธอนี่มันพวกคลั่งรักจริงๆเลยนะ ก็ไม่อยากพูดหรอก แต่ก็ได้เรียนรู้ความรักจากเธอ
อ๋อเกือบลืมพูดเรื่องสำคัญเลยพรุ่งนี้เช้าอย่าลืมเอาแหวนไปด้วยล่ะโอเคนะวางก่อนนะ แม่มาแล้ว
อันแน่ คุยกับคุณอยู่ละสิใช่ไหม นี่ลูกกับคุณเนี่ยจะคุยกันทุกเรื่องก่อนแต่งงานเลยเหรอลูก เก็บเอาไว้คุยกันหลังแต่งงานเถอะนะจ๊ะ มันแปลกๆใช่ไหมล่ะ จนวันนี้แม่คงพูดเรื่องแต่งงานกับลูกเป็นพันๆครั้ง ความฝันสุดท้ายของแม่คือได้เห็นลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ววันนี้ความฝันกำลังจะเป็นจริง แต่ว่าพอคิดๆดูแล้ว ว่าลูกน่ะจะต้องไปเป็นสะใภ้อยู่ที่บ้านคนอื่น แม่ก็รู้สึกใจหายไปไม่น้อยเลย ถ้าหากว่าไม่มีลูกอยู่ด้วย แล้วแม่นะ แม่จะอยู่ยังไงล่ะทีนี้ฮะ
แม่จะบิ้วอารมณ์ทำไมคะยังมีเวลาอีกตั้งเยอะกว่าจะแต่งงาน
ไม่มีเวลาแล้วตั้งหากล่ะ แม่ขอพูดหน่อยได้ไหม ไม่ว่าจะยังไงนะกุลเขาก็เป็นเด็กดีเขาจะทำให้ลูกมีความสุขมากๆแม่เชื่ออย่างนั้นนะ และแม่น่ะก็พูดจริงๆด้วย แม่เชื่อมั่นแบบนั้น
แม่คะ ถ้าหนูบอกแม่เรื่องของยุบราชได้แล้วก็ ถ้าแม่ได้เจอเขาที่ไม่ใช่ลูกของอนิตาลูทรา แต่ว่าเป็นตัวของเขาเอง แม่ก็คงจะชอบยุบราชเหมือนกับหนู เขาจะทำให้หนูมีความสุข เขาจะรักษาสัญญาทุกอย่างที่ให้ไว้กับหนูค่ะ อลิชา ไงอลิชา มาวัดด้วยเหรอ
เออใช่ ฉันมีประชุมที่นอกเมืองน่ะ ก็เลยแวะมาไหว้พระ
อลิชา เออฉันรู้นะว่าฉันยุ่งเกินไป แต่อยากจะบอกอะไรเธอสักหน่อยนึง ฉันว่าเธอควรจะให้โอกาสกุลเขานะ ถึงฉันจะไม่ได้ชอบแล้วก็ยกย่องเขาขนาดนั้น แต่เขาก็รักเธอมากเลยล่ะ ฉันเห็นแบบนั้นจริงๆนะ
คือว่าฉันน่ะไม่ค่อยชอบคุยเรื่องส่วนตัวกับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่หรอกนะ โอเค บาย
พ่อคะยายคนนี้ไม่มีมารยาทจริงๆเหวี่ยงใส่หนูอีกต่างหาก ช่างเถอะค่ะ ความรักสอนได้ทุกอย่าง ถ้ากุลเลือกเธอก็ตามนั้น หวังว่ากุลจะปรับนิสัยให้เธอชิลกว่านี้สักหน่อยนึง คงจะสบายกว่าเยอะเลย อลิชาดูพิลึกนะว่าไหม ฉันบอกเธอเรื่องของกุลแต่ว่าเธอดันเบี่ยงใส่ฉันซะงั้นหยาบกระด้างมากๆเลย
กุนอีกแล้วทวิงเกิลพูดถึงกุนอยู่นั่นแหละทำให้ฉันอารมณ์เสียรู้ไหมฮะ โฟกัสแค่ชีวิตของเราก็พอแล้ว รีบทำตามที่คุยกันไว้เถอะ
โทษทีนะ ฉันขอดูแหวนหน่อยสิ ฉันอยากเห็นว่ายุบราชของฉันเลือกแบบไหนมานะ
แหวนเหรอ
อย่าบอกนะว่านายลืมนะ นายลืมแหวนได้ยังไงยุบราชฉันบอกให้นายเตรียมแหวนมายังไงล่ะเช้าแบบนี้ร้านเครื่องเพชรเขาไม่เปิดกันหรอกแล้วจะเอาแหวนที่ไหนมาใส่ได้ล่ะ
ฉันบอกให้เธอเตือนฉันทำไมไม่เตือนเล่าเธอนั่นแหละที่ผิด เธอต้องควรเตือนฉันสิ
ใจเย็นๆนะยุบราช ฉันมีวิธีหาแหวนแล้ว แต่ว่านายอาจจะ รับไม่ได้ก็ได้นะ
อะไรล่ะ
ทวิงเกิลโทรมาทำไมแต่เช้าเนี่ย ฮัลโหล
ไงกุลนายอยู่ไหนนะ
อยู่บ้านสิ นอนอยู่บนเตียงเนี่ย แค่นี้นะ
เดี๋ยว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 กุล อย่าเพิ่งกวนฉันสิฉันอยากจะให้นายช่วยฉันสักหน่อยนะ
ว่ามา
กุลช่วยฉันทีนะแหวนแต่งงานที่แม่นายเลือกไว้ให้นะเอามาที่วัดด่วนเลยนะ
เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อะไรนะ
เพราะฉันอยากให้ยุพราชเป็นคนสวมแหวนให้ฉันยังไงล่ะ แต่ว่าเขาดันลืมหาแหวนมา เพราะงั้นช่วยรีบมาหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ร้านเพชรยังไม่เปิดเลยเราหาซื้อที่ไหนไม่ได้
นี่ฉันกลายเป็นผู้เชิญแหวนและคอยวิ่งตามเธองั้นเหรอ
กุลนายต้องช่วยฉันนะ ฉันเองก็พยายามช่วยนายเรื่องอลิชาเต็มที่เลยล่ะ
จะพยายามก็แล้วกัน
พยายามงั้นเหรอต้องทำสิเร็วเข้าเลยนะด่วนๆเลย
ความสัมพันธ์หลอกๆของเธอกับฉันมันมีขอบเขตนะอย่าให้มันมากเกินไป อีกอย่างเธอไม่ใช่แฟนที่จะสั่งฉันทำอะไรก็ได้ ถ้าอยากให้ฉันช่วยแล้วก็ พูดเพราะๆหน่อยสิ
นะ
เอาใหม่
นะคะคุณสารณะช่วยฉันเถอะนะคะโอเคหรือยังล่ะ
ก็นิดนึงเดี๋ยวจะหาทางให้นะ
หน่อยแน่มาบอกให้ฉันพูดเพราะๆแบบนั้นน่ะแย่จริงๆเลย
ช่างมันเถอะนะ วันนี้เรารีบๆแต่งกันไป จะขอร้องให้ไอ้หมอนั่นช่วยก็โอเคนะเข้าใจหรือเปล่า
ยุพราชวันนี้เราต้องแต่งงานกันให้ได้เลยนะ
โชคดี ไม่มีใครอยู่เลย แล้วแหวนอยู่ไหนเนี่ย แม่เก็บไว้ตรงไหนนะ อ๋อน่าจะอยู่ในนี้มั้ง อยู่ไหนนะอ๋อนี่ไง อืม
กุล
ฮะ
มาทำอะไรในนี้
เออ
แล้วหาอะไรในตู้เสื้อผ้า
เออ มาหาอันนี้ครับพ่อ
ถุงเท้าเหรอ
เออใช่ครับพ่อถุงเท้าของพ่อคู่นี้ผมผมชอบ ก็เลยมาหาดู
กุลนี่มันยังไงกันแน่แกแอบเข้าห้องฉันแล้วเอามันไปวางลงเดี๋ยวนี้เลย นี่
กุล นายเอาแหวนมาไหม
ไม่อะแต่ว่าในกล่องเนี่ยมีลูกอมมาให้นะ
ตลกตายละ
ชีวิตฉันก็ตลกแบบนี้แหละทวิงเกิลธเนจา เพราะว่าเธอทุกอย่างที่ฉันทำก็เพราะเธอขโมยแหวนของตัวเองจากบ้านของตัวเองก็เพราะว่าเธอคู่หมั้นของฉัน จะให้แหวนกับแฟนตัวเองต่อหน้าฉันเนี่ยนะ เข้าใจบ้างหรือเปล่าว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำอะไรอีกบนข้อตกลงนี้พระผู้เป็นเจ้าช่วยลูกด้วยเถอะ
ขอบใจมากนะคุณสารณะวันนี้นายช่วยฉันได้เยอะเลยล่ะ
พูดอีกสิ พูดอีกเลยพูดอีกรู้สึกดีจริงๆที่ได้ยินคำนี้จากปากเธอ
ขอบใจนะคุณสารณะ
ถ้าคุยกันเสร็จแล้ว ก็รีบทำสิ่งที่ต้องทำสักทีเถอะ
ได้สิ อีกอย่างหนึ่งอะไรจะดีไปกว่าได้แลกแหวนกับคนที่เรารักกันล่ะ จริงไหม
รู้หรือเปล่า ว่าช่วงสำคัญที่สุดของชีวิตเรา นายกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วฉันก็ช่วยไม่ได้นะ
นายนี่ก็แปลกนะ ในวันสำคัญของนายแฟนนายก็อยู่ตรงหน้านายแล้ว แต่ว่านายคิดเรื่องฉัน นายนี่แปลกเป็นบ้าเลย
ช่างเขาเถอะนะยุพราช ยุพราช ห่วงแค่ฉันก็พอแล้วล่ะนะ
ฮะ
ยุพราชแหวนมันตกน้ำไปแล้วรีบลงไปเอาเร็วเข้าสิ
เธอจะบ้าหรือไง ฉันไม่ลงไปในนั้นหรอกนะไม่มีทางอะ
ผู้ชายยอมเจ็บตัวเพื่อความรักแต่คุณผู้ชายคนนี้กลัวน้ำซะงั้น
พ่อธนกุลนายช่วยฉันก็ใช่ว่านายจะพูดอะไรกับยุพราชได้นะ ไม่เป็นไรนะยุพราชเดี๋ยวฉันลงไปเอาเองโอเคนะ
ผู้หญิงลงไปหาแหวนด้วยตัวเอง เรายืนดูอยู่ข้างๆไม่ทำอะไรเลยเหรอ
นายจะตามมาทำไมเนี่ยยุพราชเขาไม่ชอบเห็นฉันอยู่กับนายนะ
ฉันไม่ได้มาช่วยเธอ ฉันมาหาแหวนของฉัน ถ้าหาไม่ได้ที่บ้านฉันเป็นเรื่องแน่
ถ้าหาแหวนไม่ได้วันนี้ฉันก็ไม่ได้แต่งเหมือนกัน ยุพราชฉันเจอแหวนแล้ว
เราอุตส่าห์ลงน้ำหาแหวนแฟนเธอกลับไปรอในวัดซะงั้นน่ะ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
เป็นเพราะนายคนเดียวเลย ฉันบอกแล้วไงว่ายุพราชเขาไม่ชอบเห็นเราอยู่ใกล้ๆกันนะ นายจะลงมาช่วยฉันทำไม ฉันบอกแล้วว่าหาแหวนเองได้แหวนก็ไม่ได้แลกให้กันและตอนนี้ฉันจะแต่งงานกับยุพราชได้ยังไง ตอนนี้เขาโกรธฉันแล้วก็ไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
งั้นก็เก็บไว้สิ เอาไปเลย ไปตามหายุพราชแล้วก็ให้เขาใส่ให้ซะ พอเสร็จแล้วก็ค่อยมาคืนแล้วกันนะ เพราะไม่งั้นงานแต่งหลอกๆของเราก็จะไม่เกิดขึ้นแน่ ฉันไปละ
ไม่รู้ว่ายุพราชรู้สึกยังไง เขาต้องโกรธมากแน่ๆแล้วฉันจะแต่งงานกับเขายังไงล่ะเนี่ย
เฮ้ย แก ตามฉันมาทำไม บอกสิว่าตามมาทำไม ใครจ้างแกมาบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ บอกสิ บอกบอกบอกก็ได้อย่าตีฉันเลยนะ คุณอุชาจ้างฉันมาสืบเรื่องเธอคุณอุชาคุณอุชาสรณะอุชาสรณะ โอ้ย
เจ้านักสืบกิ๊กก๊อก เป็นไงล่ะ คิดว่าจะหาหลักฐานมัดตัวลูกสาวของลีลาธานิจากับลูกชายฉันงั้นเหรอคิดจะถ่ายรูปสองคนนั้นงั้นเหรอและทำลายชื่อเสียงของพวกเราด้วยอย่างนั้นจริงๆเหรอ รู้เอาไว้ด้วยนะ การจะเล่นเกมกับคนบ้านนั้นเป็นสิทธิ์ของฉันแต่เพียงผู้เดียว และจนถึงทุกวันนี้ ฉันถึงเล่นเกมไปแบบไม่รู้จักจบยังไงล่ะเข้าใจหรือยัง หรือว่าต้องตายก่อนถึงจะเข้าใจ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยนี่มา
แม่มาที่นี่ได้ไง
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน วันที่ลูกออกไปวัดแต่เช้า แม่รู้สึกอะไรแปลกๆไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกเหมือนกับว่า มีอะไรที่แม่รู้สึกไม่ชอบมาพากล แม่อดไม่ได้ ก็เลยตามลูกมาจนถึงที่นี่ แต่ว่าโชคยังดีที่แม่น่ะไปเห็น เจ้านักสืบนั่นพอดี ไม่อย่างนั้นนะคงจะสายเกินแก้แน่ยุพราชระวังตัวไว้นะ มีคนแอบตามลูกอยู่ ถ้าลูกออกจากที่นั่นได้ผู้ชายคนนี้จะคอยตามลูก พอลูกออกมาคนของเราก็จะจับตัวเขา แม่ต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนจ้างผู้ชายคนนี้มา ถ้าแม่มาไม่ทันแล้วก็ เจ้านักสืบนั่นคงจะได้รูปหลักฐานมัดตัวลูกแล้ว เขาจะคอยถ่ายรูปลูกกับทวิงเกิล และมันจะทำลายชื่อเสียงของเราที่สั่งสมมาเป็นปีๆทั้งที่ใกล้จะบรรลุเป้าหมายความแค้นที่มีต่อลีลาธานิจา มันก็ยังคงอยู่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ วันนี้ถ้าหากแผนของเราล่มในยุพราชลีลาธานิจาก็จะชนะแม่อีกครั้งหนึ่ง และแม่ก็จะแพ้ แม่จะปล่อยให้ลีลาธานิจาชนะแบบนี้ไปตลอดไม่ได้หรอกนะลูก เธอทำลายชีวิตของแม่ ผ่านมาหลายปีแล้ว และแม่ก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งกอดอก แม่หาทางแก้แค้นไม่ได้เลยสักนิดเดียว แม่อยากจะแก้แค้นยุพราช ช่วยบอกแม่ทีสิ ว่าแม่น่ะ จะต้องมีวันนั้น
ครับแม่ ผมสัญญาว่าแม่จะได้แก้แค้นลีลาธนิจาแน่นอน นี่ ทวิงเกิลต้องชดใช้บาดแผล ที่แม่เธอทำกับแม่ไว้ เธอจะต้องชดใช้ ผมสัญญาครับแม่ ผมจะชำระหนี้แค้นให้แม่ ไม่ว่าทางไหนก็ตาม
เป็นเพราะว่าลีลาชีวิตลูกถึงได้พังทลายลง ลูกไม่เคยได้รับความรักจากพ่อเลยสักนิดเดียว เพราะว่าลีลาธานิจา พ่อของลูกถึงได้ทิ้งแม่และจากไป ตอนนั้นแม่เองก็ทำอะไรไม่ได้ และวันนี้แม่เองก็หมดหนทางแล้วด้วย
ไม่แม่ ไม่ได้หมดหนทางทวิงเกิลแม่ฉันต้องเสียใจแทบทุกวัน และถึงเวลาที่เธอ จะต้องเจอ แบบที่แม่ฉันเจอบ้าง เพราะว่าฉันไม่ได้รักเธอ ได้ยินหรือเปล่า ฉัน ไม่ได้รักเธอ แค่แกล้งทำเป็นรักแค่นั้นแหละ
พระผู้เป็นเจ้า ฉันไม่อยากให้อนาคตของลูกต้องถูกเงาร้ายครอบงำ แต่อนิตาลูทรา บางครั้งฉันรู้สึกกลัวอารมณ์โกรธของเธอ เธอแทบไม่ยอมรับความจริงเอาซะเลย ไม่ยอมเชื่อว่าฉันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณลูทราสามีของเธอ ฉันน่ะไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะ ฉันแต่งงานกับพ่อของทวิงเกิล เพราะพ่อแม่บอกว่าโอเค สำหรับคุณลูทราฉันไม่เคยคิดอะไรกับเขาเลย แต่เพราะความสงสัยไม่รู้จบของอนิตา เขาจึงจบชีวิตแต่งงานด้วยมือตัวเองและเอาแต่โทษฉัน บางครั้งฉันก็เริ่มกลัวอารมณ์โกรธของเธอ ฉันกลัวว่าเธอจะทำลายอนาคตของทวิงเกิลเข้า พระผู้เป็นเจ้าคะฉันอยากเห็นทวิงเกิลมีความสุข ลูกคือชีวิตของฉัน ลูกคือทุกอย่างยิ่งกว่าชีวิตซะอีกนะคะ ที่ฉันอยู่ได้นะ ก็เพราะว่าฉันมีลูกอยู่ข้างๆฉัน ฉันอยากจะมอบทุกสิ่งในชีวิต ที่ลูกฉันต้องการฉันอยากจะให้เธอทุกๆอย่างเลยเท่าที่จะเป็นไปได้ โอ้โหอยู่นี่เองคุณพี่ พี่คะฉันตามหาทวิงเกิลตั้งแต่เช้าจนทั่วไปหมดเลยแต่ว่าเธอไม่อยู่ค่ะไปไหนก็ไม่รู้สิ เธอไม่อยู่เหรอคุณพี่คะฉันเกรงว่าอิสระที่พี่จะให้ทวิงเกิลจะทำให้เรามีปัญหาเอาได้ในอนาคตข้างหน้านะคะคุณพี่พอกันทีพินนี่ ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้ว ว่าฉันน่ะเชื่อใจทวิงเกิลที่สุด เดี๋ยวทวิงเกิลก็จะแต่งงานอยู่แล้ว แล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านสามี แล้วถ้าลูกฉันเนี่ยอยากจะเที่ยวกับเพื่อนๆสักนิดสักหน่อยเนี่ยแล้วฉันน่ะก็ไฟเขียวแล้วด้วยเธอมีปัญหาอะไรหรือไง
ฮัลโหล
ขอบคุณที่นายรับโทรศัพท์สักทียุพราช นายหายไปไหนของนายนะ อย่าบอกนะ ว่านายโกรธฉันที่กุลลงมาช่วยฉันหาแหวนน่ะนายไม่โกรธฉันใช่ไหม
ทวิงเกิลเธอ ถ้ากูลงไปช่วยเธอ ทำไมฉันจะต้องโกรธเธอด้วยล่ะ จริงๆแล้วเนี่ย แม่ฉันอยู่ที่วัด ฉันก็เลยหลบออกมา
แต่ว่าที่วัดฉันไม่เห็นแม่ของเธอเลยนะยุพราช
ก็ดีแล้ว ก็แปลว่าเขาไม่เห็นเธอเหมือนกันใช่ไหมอะ
ยุพราช ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ที่เราจะแต่งงานกัน แต่ก็ดันถูกขัดจังหวะซะได้ แหวนของเราตกลงไปในสระมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ทวิงเกิลมันแค่เรื่องบังเอิญเฉยๆอะ เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันผ่านไปแล้ว และฉันก็ไม่อยากให้มันชักช้าด้วย เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอมาก โอเคงั้นเอางี้ มาเจอฉันด่วนเลย แล้วเรามาสวมแหวนให้กันและกัน เราจะได้แต่งงานกัน
ไม่ยุพราช ตอนนี้ไม่ได้ เพราะฉันอยากสวมแหวนต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ ที่วัดอาจจะมีคนที่เรารู้จักมาเห็นเราก็ได้นะ เราจะโดนจับได้นะสิ
ได้เลยงั้นคืนนี้เจอกัน
โอเคเลย งั้นเจอกันนะ หวังว่าครั้งนี้คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดอีกแล้ว
ไม่พลาดแน่นอน ทวิงเกิล ครั้งนี้ฉันวางแผน มาอย่างดี
บาย
โอกาสแก้แค้นของแม่มาแล้วและคืนนี้ ผมจะทำพิธีแต่งงานกับทวิงเกิล และผม จะทำแผนการสุดท้ายของผมให้ทวิงเกิล ปนปี้จนไม่เหลือชิ้นดีเลย